ทุกท่านนะคะ
เถ้าแก่สวัสดีค่ะ
นี่
น้องเกลเถ้าแก่น้อยอยู่ไหนอะ
เฮ้ยอยู่นี่อยู่นี่
ไหน อยากกินเถ้าแก่น้อยจัง
แก่มีอะไรจะพูดไหมคะเถ้าแก่
อร่อยไหมเถ้าแก่น้อยอร่อยไหม มันคือสาหร่ายใช่ไหมคะ
ใช่
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือขนม
ว้ายขนมอะไร อันนี้ใช่ไหม
ขนมอะไรคะขนมอะไร
ขนม
เกียวขนมอะไรขนม
โล
แป๊บนึงครับ
ว้าย
ถ้าแก่น้อย
น้ำก่อนพูดเยอะ
เกียวชอบกินอะไร
ห้ามห้าม
อาคาม แล้ววันนี้มีขนมมาแจกไหม
ไม่ใช่เราต้องแบ่งค่ะเกล
ไม่มี
ว้าย
โอ้ยไปเก้า
กับกับกับไอซ์เต็มเลยนะ ขนมไอซ์เอามาเต็มเลยอ่ะ
ไปไปไปเก็บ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 
ลอยกระทงเหรอ ไม่ไม่เพลงที่จะบอกให้ร้องตะกี้เพลงอะไร
ป้าขอ
ไออยากพาเกลไปซื้อร่มได้ไหม
ไม่ได้จะไม่ให้ไปเอาให้หนู
น้องเกลขอโซดาป๊อปหนึ่งเพลงได้ไหมคะ
ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้น
อ๋ออ๋อโอเค
เปิดที่เปิดที่เปิดโซดาป๊อป
ลอยกระทงหน่อยได้ไหม
เพลง
น้องเกลน้องเกลถ่ายภาพหน่อยลูก
แม่ขอกล้องหนูใหม่อีกรอบ
อาเกลจ๋าถ่ายรูป
สวยมาก
ไปเลยนะ
bye bye นะคะ ส่งจุ๊บยังไง โซดาป๊อป โซดาป๊อป
ก็อย่าทำนะคะ
น้องเกล
รู้ไหมเอ้า
น้องเกลจ๋า น้องเกล อยากกินเถ้าแก่น้อย
เกลเกลเกล
นั่งลง
อันนี้เอาลงยังไงอ่ะ
รอบนี้ขอสองอันค่ะ มาอีกแล้วค่ะ อ่ะพี่นกมา น้องเกลค่ะ ลูกค้ามา
ขอขอซื้อเป็นสีได้ไหมสีเขียว
ซอยบ้านเก่าอะครับ
อยากได้สีเขียว
เออ ซึ่งหลายคนรู้สึกแบบว่าอุ้ยทำทุกปีเลยขนาดย้ายบ้านไปแล้วก็ยังทำเออ
สองสามนี่ได้ไหม ได้สี่อัน
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย
สามสี่ไหมอ่ะสี่
อุ้ยนี่เกลเกลนี่
น้องเกลจ๋าซื้อขนมหน่อย
โอ้โหดูยิ้ม
ซื้อขนมหน่อย
นี่ไม่เอาขอบคุณค่ะสวยๆขอบคุณค่ะ
ซื้อขนมหน่อย ไหนต้องขนโอ้ย
นี่หยิบตีหยิบตังค์
ซื้อขนมหน่อย เออ ไหนไหนขนมแรกขนมแรก
ใส่ใส่ตังค์ใส่ใส่ใส่
ได้กี่อันคะ
ใส่ใส่ใส่
อ๋อ นี่ของพี่คนนี้ของพี่คนนี้
อ๋อเราขายสาหร่าย เราเปิดร้านขายสาหร่ายกัน
ใส่กระเป๋า
เออ
ใส่กระเป๋า พี่มีอีกไหมยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
มีอีกไหม
ยี่สิบยี่สิบจ้า
ใส่ใส่
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบปั๊บยิ้มปุ๊บ
เอายี่สิบ
เราเปิดร้านขาย
เลย
ยี่สิบ
สาหร่ายกัน
นี่ ยิ้มปุ๊บเลย
เออ
จริง ๆ มันถึงยี่สิบบาทหรอป้า
ไม่ถูกตัง
สิบบาทสิบบาท
สิบบาท
ตังอยู่ใน
อ๋อได้
สิบบาท
กระเป๋า
สองอันได้สองอัน
สองอันสองอันอ่ะสองอัน
ตังอยู่ในกระเป๋า
ไม่เอาไส้หายใส่กระเป๋า เกลเกล
อ่ะโอเคได้ได้ได้
เกลอันละสิบบาทนะ
พี่ชมถามเรื่อง
แล้วกระเป๋าตังค์ไม่มีอ๋ออีกรอบอีกรอบเอ้ยมาอีกแล้ว
เห็นมีน้ำตากันด้วย
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อน
โอ้ย
เทปนี้มันเป็นยังไงบ้างในฐานะ
ต้องเลยนะ
ขอบคุณค่ะก่อนไม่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 เอาขอบคุณค่ะขอบคุณ
ก่อนลูกสะใภ้และลูกสาว ต้องแบ่ง part
ใน
ค่ะ
ยังไง
ขนมอยู่ไหนคะ ขนมขนมต้องมานะคะ
ขนมต้องมานะคะ
บาทเหรอ
เงินวนเงินวน
เออเถ้าแก่ต้องขายขนม
กี่บาท
อ
ค่ะ
สองอันยี่สิบ่ต้องสองอันยี่สิบสองอัน
า
เกลเกลยิ้มหน่อยค่ะ
เออเฮ้ยเจ้านี่ของกินโอ้ไม่ได้
เกลกล้องนี้หน่อยได้ไหมเกลกล้องนี้
เดี๋ยวนี้ จะจะบอกจะบอกพี่นะ
อุ้ยป้าเจี๊ยบมองอยู่ป้าเจี๊ยบมองอยู่
เดี๋ยว
เหมือนแบบเจรจากัน
ยืนไม่ได้ อุ้ยไม่เป็นไรหรอก
แล้วพี่ชมถามอีกเรื่องมีมหนึ่งเรื่องที่อุ้มมาแล้วเหมือนงอนแม่อยู่แล้วแล้วพอเจอแบบว่า
วิเมนูอะไรคะ
เมนูอะไรบอกเลยบอกเลยอบสาหร่ายอบค่ะ
แล้วอย่างค่าค่าตัวพรีเซนเตอร์นี่ส่งตัวเองเรียนจบหรือยัง
จบถึงชั้นไหน
จบถึงชั้นไหนแล้วแม่
ไทยสังคมก่อนหรือว่าตอนนี้เข้ายูนิเวิร์สแล้วหรือว่าไง
เกลเราแกะอันนี้เลยดีกว่า
เออ
เราแกะแจกพี่กันเถอะ
หรือว่าจะ
เล่นจะไม่ให้เล่น
โอ้ยลอยลอย กุ้งสาลาย
ได้ค่ะ
ว้ายจริงเหรอ วันนี้เหรอ
วันนี้ไม่ได้นอนมาค่ะใช่ไหม
เกลเกลเกลมีขนมให้พี่อีกไหมลูก เกลมีขนมให้พี่อีกไหมลูก
แล้ว
แจกแจก
แล้วง่วงไหม
แจกนะ
แล้วน้องเกลง่วงไหม
แจกนะ แจกนะแจกนะเร็ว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 แจก
แจกขนมเกลแจกขนมต่อเลย
เดี๋ยวก็ไม่ได้กินไอติม ไอก็ไม่ต้องนั่นนะ
เกลรัก เกลรักป้าเจี๊ยบ เกลรักป้าเจี๊ยบอุ้ย
ไปการ์ดตัวนี้
แต่ชอบชอบไหมคะ ชอบไหมคะ แต่ว่าสีน่ารักนะ สีฟ้าใช่ไหม
ไม่ชอบ
อ้าว
เก็บเก็บเก็บก่อนเอาไปไปที่บ้านนี่
เก็บไปที่บ้าน
ขอบคุณค่ะน่ารักมากเอาเอ้ย
ขอบคุณค่ะ อ๋อแกะเลยไหม
เจ๋
แกะเลยไหม
เจ๋เลยไหมเจ๋เลยไหม
เก็บเก็บที่บ้าน เก็บที่บ้าน เก็บที่บ้าน
แกะที่บ้านแกะที่บ้าน
เจ๋ที่บ้านป้าเจี๊ยบบอกเจ๋ที่บ้าน
เก็บที่บ้าน
ตัวไหน
ตัวเกลอยากได้ตัวไหน
อยากได้ตัวเนี้ย
ว้าย
ได้ตัวนี้อะ
อุ้ยมันคือตัวอะไรคะ
ดี
หัวแมวหรือเปล่า โอ้แกะแล้ว
สิ่งที่ติดสินบนจะให้รางวัลต้องเป็นอะไรครับที่เรามากเกินไปหมายถึงว่าบางทีก็
และอันนี้กิน
อะไรที่
และอันนี้กินกับข้าวเหนียวได้ไหมคะ จริงเหรอ
แล้วเมื่อเกเกลทำเมนูอะไร
แล้วแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอามาเอามาเอามาเอาเอาขอบคุณค่ะ
อ่า
เก่งมาก
และอันนี้กินกับข้าวเหนียว อันนี้กิน โอเค
ขอบคุณเกลจากน้องเกล
โอเคโอเคโอเคแป๊บหนึ่งนะ
อ่าอ่าอ่า
อ่ะอ่ะเกลเกลอ่ะเดี๋ยวลูกดีอ่ะดีดีลูกดีดีลูก
อ่า
อ่า
เอาเท้าแก่ผมหลุด
เอาเหยียบเหยียบเท้าแม่อ่ะเกลมาบอกเกลมา
ไม่ใส่แล้วไม่ใส่แล้วอ๋อไม่ใส่แล้ว
เกลมาบอกลูก
แล้วน้องเกลขาแล้วอันนี้กินกับข้าวเหนียวได้ไหมหรอ
เกลเกลได้ไหมเฮ้ย
Happy birthday
ว้า
อะไรอะ
อ่า
เอาแจกแจกเลย
เกลมีอะไรมาให้บ้าง
วันนี้มีอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเกลแจกเลยแจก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 
ไม่ถึงว่าพี่อะมีอะไร
พี่ไม่มีอะไรเลย แต่พี่พี่อยากฟังน้องเกลร้องเพลงนี่สาบานได้เลยว่าเคยรักใครมาก่อนใช่ไหมร้องถูกไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้ร้องไปแล้ว
อ๋อเหรอ แล้ววันนี้มีเพลงใหม่ไหมคะ
เป็นไง เธอบอกว่าฉัน
เออ
ไม่ได้
เอา
อ่าแล้วแล้วโซโซโซดาป๊อปโซดาป๊อป
โซดาป๊อป
อะเต้นเต้นเต้นเลยเต้นอะเต้นอะ
ใช่ไหม
โซดาป๊อป
ดูเพลงเพลงเพลงพี่ไทยได้ไหมเพลงพี่ไทยร้องไงนะ
ไม่ไม่เขากำลังจะร้องโซดาป๊อปอยู่เต้นด้วยเอาเร็วเร็วเร็วโซดาป๊อปแล้ว
อ๋อ
มีสุรพัฒน์
อ่าอ่า
ถ้ายักไหล่หายไปไหน
ยังค้างอยู่
มันต้องทำยังไงนะ สอนพี่เต้นได้ไหมคะ
เออเต้นยังไงเต้นยังไงเกลเต้นยังไงลูก
เต้นยังไง
ยังไงวะตื้อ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 
ไม่ใช่
ยังไงคะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
เกลเกลลอยกระทงเลยลอยกระทงลอยกระทงไปเลย
อุ้ย
อุ้ยเกลเบาๆลูก
เกลลอยกระทง
ได้ไหม เจ็บนะลูก
เกลลอยกระทงได้ไหมเกลร้องเลย
เอา เอา เอาพริกด้านได้ไหมอะ
ได้เลยค่ะ แต่ว่าหนูต้องระวังเนาะหนูอย่าขึ้นนะ เดี๋ยวมัน
ถ้าไม่ได้ไอติมเกลไม่ต้อง
ลง มันจะฮารูฟึบไงลูก
ได้ไหม
ฮารูฟึบ
ไม่เป็นไร
ฟังร้องร้องเพลงพี่ไทยได้ไหมร้องเพลงพี่ไทยร้องยังไงนะคะ
ก็ยังเหยียบได้อยู่
ใช่ ได้เหยียบได้แต่ว่า
อ่าเก็บได้
มันเป็นไฟเดี๋ยวมันดูด
อันนี้เอา เถ้าแก่น้อยแจกก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้เอาเลยสองอันเลย
โอ้ยขอบคุณ
บอกไม่ต้องเดี๋ยวเอาเร็วๆให้
ตกลงให้ไม่ให้หรือตกลงเกลให้หรือไม่ให้ ให้ไหมให้ไหมให้ไหมขอขอหนึ่งซองขอหนึ่งซอง
มือมาอีกแล้ว
เกลมาอีกแล้วลูกค้ามาลูกค้ามา เออขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อน
อะอะไรอะ
เออ
อะอะยัง
เออเออ
อะไร
เถ้าแก่เถ้าแก่เถ้าแก่
แล้วดูดิว่าบอกตรงไหมรู้น้องแก้วนู่นนี่
แม่
เอาเอาให้ถ่ายรูปไป
ซื้อค่ะซื้อ
แล้วเดี๋ยวจะ
อะยืนก่อนค่ะลูก
จะเอาอันนี้ไปให้ด้วยนะ ใส่ใส่ใส่กระเป๋าอยู่
ส่งกุ้งฟรีไหม
เอาแล้วปึ๊บ
ฮะ
อ๋อเครื่องปรุงเครื่องปรุง
เพื่อนบ้าน
ซื้ออีกแล้ว
เต้งเต้งลูกค้ามาอีกแล้วค่ะ
แก้วแก้วลูกค้ามาแล้วเราจะอยากเอาตังค์เร็วๆ
ลูกค้ามาอีกแล้วค่ะ
อย่างคนคนอย่างชอบตรงที่บอกว่า
จะอยากเอาตังค์เร็วๆตังค์ตังค์รับตังค์ก่อน
อ๋อปรุงอยู่ปรุงอยู่
รับตังค์ก่อนเร็ว
ลูกค้ามาอีกแล้วค่ะ
เออพี่ชมรู้สึกไงว่าแบบหลายคนก็
ขอบคุณกาก่อน
ขอสีเขียวกับสีแดงได้ไหมคะ
สีแดง
เขียวกับแดงชมพูหรือเปล่า
อ่ะ โอ้ เท่าแก่เถ้าแก่ เท่าแก่เท่าแก่ยี่สิบบาทได้สองอัน อ่าปรุงต่อปรุงต่อ อ่า อุ๊ย มีลูกค้ามาอีกแล้วค่ะ
พี่เขาให้ของ
น้องเกล น้องเกล มีลูกค้ามาอีกแล้วค่ะ อ่า อันนี้ขอสองห่อนะคะ
บาทกี่บาท
โอ้ ขายดีมาก
อ่ะทางนี้ทางนี้ให้ของทางนี้ให้ของ